เรามาอัปเดตโมเมนต์ของลิซ่าในฝั่งประเทศจีนกันต่อดีกว่านะครับโมเมนต์ฝั่งจีนเยอะมากๆเลยทุกคนหลังจากที่ลิซ่านั้นประกาศเปิดตัวการเป็น brand ambassador Thailand Amazing Thailand และก็ประกาศเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์ของ Nike Skims ต่อด้วยการเสิร์ฟรูปสุดเซ็กซี่แบบร้อนฉ่าในประเทศญี่ปุ่นมาแล้ว ตอนนี้แม่จีนเขาออกมาพูดถึงอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สุดแสนจะน่ารักมากๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีโมเมนต์ออกมามากมายนั่นก็คือลิซ่ากับคุณแม่จิตทิพย์นั่นเอง ฝั่งแม่จีนเขาบอกว่าเป็นโมเมนต์เล็กๆ น่ารักน่ารักที่เรานั้นแทบจะไม่ได้เห็นออกจากสื่อ แต่ว่ามันถูกส่งต่อมาจากคนที่อยู่รอบตัวของลิซ่ารวมไปถึง IG Official ของแม่จิตทิพย์เอง ฝั่งแม่จีนนะครับเขาบอกว่าเทรนด์นี้คือความสวยในลุคของเจ้าหญิงไทยที่ติดขึ้นเทรนด์บันเทิงอันดับที่ 1 เลย เป็นการขึ้นเทรนด์ที่ติดต่อกันไม่ได้ขึ้นแป๊บๆ แล้วก็หายไปความสวยของลิซ่าที่ได้มาจากคุณแม่ แถมยังชมนะครับว่าคุณแม่ของลิซ่านั้นสวยมาก สวยแบบไม่แพ้ใครๆเลย ทางการบอกว่าการแต่งหน้าของคุณแม่วันนั้นก็ sync กับลิซ่าแบบไร้ที่ติ แถมยังชื่นชมแล้วก็ยกให้การออกอีเวนต์ประเทศไทยครั้งนี้ลิซ่าและคุณแม่นั้นเหมือนถอดแบบกันมาเลย ถึงแม้ว่าตัวคุณแม่จิตทิพย์จะไม่ได้ใส่ชุดไทยเหมือนกับลิซ่านะครับ แต่คุณแม่ก็เหมือนกับว่าเป็นต้นแบบให้ลิซ่านั้นตามรอย แถมยังมีการพูดถึงกันนะครับ บอกว่าอีเวนต์ในประเทศไทยหลายอีเวนต์ที่ลิซ่านั้นเคยเข้าร่วม ไม่เหมือนกับอีเวนต์นี้ เพราะว่าลิซ่านั้นคู่ควรกับความสวยละมุน คู่ควรกับความเป็นไทยที่สุด เป็นการเปิดตัวที่ไม่ได้มีการผสมผสานของโลกอินเตอร์อยู่ในนั้น ถึงแม้ว่าชุดจะมาจากแบรนด์เก่าแก่ทางฝรั่งเศส แต่ความเป็นไทยถูกเผยแพร่แล้วก็ส่งทอดออกมาจากลิซ่าครบ 100% ความสวยงาม ความเรียบร้อย ความอ่อนหวาน รวมไปถึงกริยามารยาทนับตั้งแต่ที่ลิซ่านั้นเดินขึ้นพรมแดงมา รวมไปถึงการขึ้นไปกล่าวคำพูด พูดคุยบนเวที และเดินลงอย่างสวยงาม และนอกจากนั้นสิ่งที่มันน่าเซอร์ไพรส์มากที่สุด คือรูปของลิซ่ากับคุณแม่จิตทิพย์ใน IG แถมแฟนคลับฝั่งจีนนะครับ เขาบอกว่าเคยเห็นคุณแม่กับลิซ่านั้น ออกสื่อด้วยกันบ่อยๆ แม้แต่เป็นช่วงเวลาส่วนตัวที่คุณแม่เอารูปมาเสิร์ฟว่าไปเที่ยวตรงนั้นไปเที่ยวตรงนี้กับลิซ่ามานะ แต่ว่าครั้งนี้มันแตกต่างกันออกไป ความสวยงามของลิซ่ารวมไปถึงคุณแม่จิตทิพย์มันไร้ที่ติมันไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไง คุณแม่สวยสมวัยและคุณลูกก็สวยสมกับเป็นคุณแม่และคุณลูกกัน และมีการบอกเอาไว้นะครับว่าไม่คิดไม่ฝันเลยว่าลิซ่านั้นจะได้ความสวยจากคุณแม่แบบเต็มๆขนาดนี้ ได้กลายเป็น role model ของแม่ลูกในฝั่งประเทศจีนหลายคู่มากเลยในตอนนี้ นี่ก็คือเรื่องราวที่เราเอามาอัปเดต แล้วก็เสิร์ฟโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับที่แม่จีนนั้นพูดถึงเกี่ยวกับแม่จิตทิพย์แล้วก็ลิซ่าในงาน Amazing Thailand Brand Ambassador เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 28 ที่ผ่านมานี่เอง